สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะ มื้อนี้ คนไกลบ้านหลานพ่อแลมาฮอดอัน กาดาเซอิตาลีแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือบ้านที่อยู่อิตาลีเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็สิ มาฮอดเฮ็ดความสะอาดเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดความสะอาดจักหน่อย กะ บ่ค่อย บ่ค่อยฝุ่นบ่ค่อยหลายค่ะเพราะว่าปิดปิดไอ้นี่ไว้เนาะค่ะปิดประตูไว้สองสั้นเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศอยู่กาดาเซกะยี่สิบหกองศาเนี่ยค่ะเนาะค่ะเนาะยี่สิบหกองศา พูนชายหาดพี่น้องเห็นบ่ คนเล่นน้ำอยู่ อืม น้ำทะเล เขียวอุ้มตุ่มอำตามอยู่ นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดความสะอาดหัวตะแล้ว บรรยากาศรอบๆนะคะ มาฮอดข่อยก็มาซักผ้าปูโต๊ะ นี่ เป็นยังไงหม่องตากผ้าข่อย มึงอย่าเข็ดมึงอย่าเข็ด อืมทางย่างไปลงไปหาดพอดีเนาะค่ะเนาะ พูนคน ใส่ ชุดว่ายน้ำมีแต่คนหุ่นดีๆเนาะค่ะ เฮ็ดความสะอาดแล้วเรียบร้อย โซฟาก็ยังคือเก่าเนาะค่ะ กล้องอาจสิสั่นแน่เด้อค่ะเด้อ เข้ามาข้างในก็สิเป็นซี่ค่ะ พี่น้องก็สิเคยเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะอันห้องน้ำหนึ่งค่ะ ห้องน้ำหนึ่ง ก็สิมีบาร์ มีที่อาบน้ำเนาะค่ะเนาะ หอมดอกลำดวนชวนให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองเสียงคอยท่าสัญญาสองเราน้องยังจำได้ ประมาณนี้เนาะค่ะ บาร์ มีบาร์ห้องเดียวนะคะอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องน้ำธรรมดาปกติ ตรงนี้จะเป็น ห้องโถงห้องเชื่อม นี่ก็จะเป็นห้องทำงานของแฟนเนาะค่ะ Knock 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 on the door
As well as they are covering this whole area
มืดๆจักหน่อย
Mm.
with
วู้ฮู้
their
Oh.
artillery capabilities.
มืดค่ะ
Oh.
<laughs> กระเป๋ายังไม่ทันได้เก็บเนาะค่ะเฮ็ดความสะอาดแล้วอย่างเดียว อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำห้องที่สอง ห้องนอนหนึ่งคือเก่าค่ะ ยังคือเก่าคือเดิมปกติดี ออกไประเบียงข้างนี่มันสิมีระเบียงข้างหัวนอนเนาะค่ะ ห้องนอน ออกระเบียงได้สองข้างค่ะ น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำทะเล ไปเบิ่งน้ำทะเลกัน ชวนให้ ทะเล เห็นบ่พี่น้อง นั่นละ น้ำใสสะอาดหวานเย็นเนาะค่ะเนาะทะเลสาบน้ำจืดค่ะ ฮัลโหล <laughs> พี่น้องเคยเห็นเด็กน้อยอยู่ฟังนั่น เคยเว้าอัน say hello ไปนะคะบอกอัน buongiorno นางก็ยิ้มยิ้ม ข่อยก็หัวแต่สิหัดภาษาอัน ภาษาอิตาลีเนาะค่ะ จักสิได้ซ้ำใดจังมาว่ากัน อันนี้ห้องนอนห้องที่สอง แฟนนอนห้องนี้เนาะค่ะ นอนพูละห้อง นอนคนละห้องกันเลย จะได้ไม่ต้องแย่งกัน นี่ทะลุระเบียงเห็นน้ำทะเล ออกจากระเบียงห้องนอนมาก็เห็นน้ำทะเลเหมือนกัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ไปย่างเลาะเบิ่งน้ำทะเลเนาะค่ะ เบิ่งทะเลสาบเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็อันข่อยบ่ได้มาเที่ยวพี่น้องค่ะข่อยแฟนมาเฮ็ดงานเนาะค่ะ แฟนมาทำงานก็เลยอัน เลยมานำกันเนาะค่ะพอได้มาเล่นมาเที่ยวนำเพิ่น ห้องนี้ก็สิ เก็บของกระจุกกระจิก บ่ทันได้ซื้อ บ่ทันได้ซื้อตู้มาใส่เนาะค่ะ ซื้อตู้มาเก็บพวกอันของจิปาถะผู้นี้เนาะค่ะเนาะ นี่ กว้างขวางอยู่ค่ะ สามห้องนอนสองห้องน้ำเนาะค่ะเนาะ สบายสบาย ข้างล่างก็มีคนอยู่ค่ะ ตึกนี่มีผู้ละสั้นค่ะ ตึกนี่อยู่ สั้นเทิงบ่ทันได้มีคนซื้อเนาะค่ะ ซื้อข้างล่างมีคนซื้อแล้ว แต่ว่าทั้งเทิงบ่ทันได้มีคนซื้อ สั้นสั้นหนึ่งก็เป็นของของผู้หนึ่งเบิดเลยจังซี่ไหมค่ะ แล้วแต่ว่าพวกข่อยมีอัน โรงจอดรถสองคันนะคะ ได้ได้โรงจอดรถสองคัน คันเฮาสิซื้อสิขายจั่งซี้ก็สิง่ายจักหน่อยเพราะว่ามันมีโรงจอดรถพร้อมเฮาซื้อซื้อพร้อมกับโรงจอดรถเนาะค่ะเนาะ ที่จอดรถเป็นอีหยังที่สำคัญคือกันค่ะ เดี๋ยวพวกข่อยเหลือสิซื้ออัน ซื้อโต๊ะมานั่งระเบียงเนาะค่ะไปซื้อโต๊ะเป็นชุดมานั่งระเบียง ให้มีเวลาว่างๆก่อนเนาะค่ะจังสิไปหาเลือกโต๊ะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หม่องนั่ง แต่ว่าบ่ บ่ทันได้พากันซื้อโทรทัศน์พี่น้องป้องปายเจ้าค่ะจุดนี้ก็สิเป็นหม่องไว้โทรทัศน์เนาะแต่ค่ะแต่ว่าบ่ซื้อโทรทัศน์บ่พากันเบิ่งโทรทัศน์มาหลายปีแล้วนะคะเบิ่งแต่ YouTube แต่ว่าสิซื้อมาไว้ประดับอยู่ <laughs> สิไปหาซื้ออยู่ค่ะซื้อโทรทัศน์อยู่แต่ว่าว่างๆก่อนนะคะ มีแอร์มีแอร์ทั้งหมด มีแอร์ทั้งหมดสี่ตัวค่ะพี่น้องค่ะแต่บ่ได้ใส่ดอกอากาศมันดีอากาศมันนั่นนี่อยู่ มีแอร์ หนึ่งห้องนั่งเล่นสองห้องทำงานแฟน สามห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองห้องนอนสามมันมีแอร์สู่ห้องเนาะค่ะ นี่ มีแอร์สู่ห้องสู่ห้อง อากาศยี่สิบหกองศา ที่อิตาลีเนาะค่ะเนาะที่กาดาเซนี่แอร์ air condition ยี่ห้ออหย่างเนาะยี่ห้อไดกินพะนะ อืม ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยกะมางวดนี้ข่อยกัน ได้บักฮงมาตำได้ข้าวได้หยังมาแต่ว่าของมันมีหลายแล้วเนาะค่ะเนาะมาม่ามาม่าปลาแดกปลาร้าอีหยังก็มีครบเบิดในครัว ดูซิว่ามีอะไรบ้าง ปลาแดกปลาร้าเฮา มันบูดมันเน่าบ่ น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลากับน้ำมัน ปลาร้าแซ่บปากแดงข่อยก็ยังอยู่ตัวน่ะนี่ มื้อนี้ได้มาอีกขวดนึงนะคะบ่อดตายคันมีปลาแดกกับผงชูรส ชีวิต ชีวิตไม่ขาดรสชาติมีผงชูรสกับมีปลาแดก จังซี่ล่ะค่ะ มีเครื่องทำกาแฟ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะค่ะเนาะเครื่องทำกาแฟก็ได้ ตู้อบ ตู้เย็น ทำน้ำแข็ง ตู้เย็นก็บ่มีหยังเยอะแยะเนาะค่ะ อร่อยนี่ ไว้ให้แฟนดื่มเนาะค่ะใส่น้ำแข็ง แอร์ แต่ว่าอากาศพอดีบ่ต้องเปิดแอร์ให้มันเปลืองไฟยากเนาะค่ะ พัดลมก็มีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นั่งเล่นชิลๆเนาะค่ะ ปิดไว้จักหน่อย ยามเฮาบ่อยู่เฮาก็ปิดทึบไว้เนาะค่ะ ฝุ่นจังบ่ฝุ่นจังบ่เข้าฝุ่นจังบ่ไหล อืม ปิดไว้จังซี่ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้กะ พอไว้ส่ำนี้จั่งพ้อกันคลิปหน้าขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพเนาะค่ะเนาะโชคดีโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ